เออสวัสดีครับ ผมวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ การ เปลี่ยนไอธีมตรงนี้เป็นเหมือนเดิมตอนแรกที่โหลด Google มาใหม่เลยนะครับเนี่ยโหลด เปลี่ยนไอข้างหลังเนี่ยให้เป็นแบบเดิมอันแรกเลยอะ เข้าเข้าที่เดิมครับ Chrome Web Store ฮะเข้าที่หนึ่ง แล้วก็เข้าที่เข้าที่ T H E M E S ที่เดิมครับนอนสังเกตได้ว่ามันจะเพิ่มสองอันนะ ให้เรากดไปที่ by Google ฮะนี่ฮะแล้วก็กดหาอะไรเนี้ย คลาสสิกเนี่ยเนี่ย กด กดเข้าไป มันก็จะกลายเป็นเหมือนเดิมเหมือนกับตอนเราใช้มา ตอนที่เราใช้โหลดมาอันแรกเลย เนี่ยมีเยอะ อยากได้อันไหนก็ใช้ไปโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย